สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปหา Flax นะครับ เพื่อที่จะทำด้าย Linen Flax นะครับ เมื่อเอามาใส่ในเครื่องนี้นะครับ ก็จะได้เป็นด้าย Linen แบบนี้มานะครับ การหา Flax นะครับ หาได้สองวิธีนะครับ วิธีแรกก็คือไปฟาร์มจากบ้านของกอบบินนะครับ แล้วก็วิธีที่สองก็คือการปลูก Flax ขึ้นมา ไปกันเลยครับ วิธีแรกนะครับ เราจะไปบุกบ้านกอบบินเพื่อที่จะหา Flax กัน ตอนนี้เราก็ถึงบ้านกอบบินเรียบร้อยแล้ว เราไปดู Flax นะครับ ก็จะอยู่เป็น เป็นพื้นที่เพาะปลูกของกอบบินนะครับ นี่ครับผมต้น Flax เราก็เก็บมาเลย เราสามารถเอาต้นมันไปปลูก
ทำไมมึงไม่ตีละ
อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการเพาะปลูก เราจะต้องใช้ที่พรวนดินนะครับ แล้วก็ขุดพื้นที่ที่ต้องการเพาะปลูกนะครับ แล้วก็คลิกขวาเลือก Flax แล้วเราก็ปลูกได้เลยครับ การปลูก Flax นะครับ ให้ดู map ด้วยนะครับว่าเราปลูก map ที่ปลูกได้หรือเปล่า map ที่ปลูกได้นะครับก็คือ plain เป็นที่ราบนะครับ เมื่อผ่านไป สองถึงสี่ วันนะครับ ต้น Flax ก็โตเต็มที่พร้อมเก็บเกี่ยว อาจจะมี Flax หายไปบ้างนะครับ ก็อาจจะมีพวกกอบบินมาตีนะครับ ก็เก็บไปเลย ตอนปลูกนะครับ เวลาเก็บเกี่ยวเราจะได้ประมาณสองต้นนะครับ จาก จากเดิมหนึ่งต้นนะครับ ถ้าเราเอามาเพาะปลูกก็จะได้เป็นสองต้น คลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ